สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ชาวเซียนเลื่อยครับ วันนี้ผม มาเลื่อย หลักฮั้วครับ เนี่ยครับ ไม้เต็งครับ เดี๋ยวก่อนเลื่อยเราผมนี่รับผมให้เบิ่งครับ ว่าผมเฮ็ดยังไงครับสำหรับ เลื่อยไม้เนื้อแข็งครับ นะครับ เพราะว่า ตัวที่เขาเลื่อยไม้พวกนี้ ถ้ามันน้อยหลายมันเลื่อยบ่ค่อยได้เลยครับ ลองสังเกตเบิ่งเลยครับอัน ที่เคยใส่เลื่อยไงครับ องศานี่ ผมมีใส่บ่ใส่90ครับที่ใส่ประมาณ88เนี่ยครับ เนี่ยครับซูมให้เพิ่นเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมมีรับให้เบิ่งครับ ตัวนี้บ่ต้องเอารถไหลครับ เพราะ มันดี เดี๋ยวถ้าความถนัดเนาะครับเนาะ แล้วผมเฮ็ดจังนี้ครับ สำหรับไม้เนื้อแข็งครับเดี๋ยวผมมีรับให้เบิ่งเด้อครับ มันก็คมอยู่ครับ หนึ่งครับ ต่อไปเขาต้อง คมครับ มันนี่เฮ็ดได้ ผมเลยเขาคมกริบครับ เราเบิ่งเลยครับ ผมมารับหลายรอบครับ เนี่ยครับ ดูจัก2-3รอบแล้วครับ หมุนล่างท้องจักหน่อยครับ ล่างมาให้มัน งามเนาะครับ โอ้ไปอย่างที่ครับ ที่ครับ เขาต้องคัดให้ตึงน้ำเลยครับเนี่ย ขั้นตอนแรกอะครับ ขันบ่ตึงมันเปลี่ยนจั่งไหนวะดีครับมันเปลี่ยนสะงอกสะแงกครับภาษาเขานะเนี่ยมันเปลี่ยนอย่างนี้ครับ มัน เวลาเขาดันสู่มันร้อยครับ เพื่อนๆทางเงินเฮ็ดจังไดกับ คอมเมนต์นะเด้อครับ หรือผู้ใดที่เพิ่นเก่งแล้วกับ เบิ่งไปครับ นี่ครับผมจะ รับ ไปยัก3ครั้งครับเพราะว่าเลื่อยเขามันบ่แม่นลุยหลายนะครับมันคมอยู่ นะครับ3เก็บงานนะครับ คือว่าบ่ก่อหลายครับเบื้องหลายขางครับ ก็ สำหรับพอดีเนาะครับบ่ให้มันมุดหลายครับ เบื้องหลายถึงให้เพิ่นนะครับ ถ่ายทางนี้ครับ เดี๋ยว สังเกตว่าองศานี่มันสิบ่ตรงมันสิบ่ตรงไปที่นะครับ มันสิเอียงเฉียงน้อยนึงครับ บ่ถึง90องศาครับ จังซี่แหละครับ คันเฮารับ ไปหลายมันก็สิเบิดเร็วเนาะครับ เว้นนะจากมันสิลอกครับมันสิลุย หลาย ผู้ใดสิตีก็บ่ว่าครับโอ้คือเฮ็ดก็สิเฮ็ดคล้ายๆกันแล้วเนาะครับเนาะ ที่ว่าผมเห็นมาก็ได้ บ่เลื่อนกันหรอกครับ นี่แหละครับ ล้างจากน้อยครับน้ำเขา ล้างท้องมันเนี่ยครับบ่แม่นล้างท้องคนเลยครับ เนี่ย จวดเนี่ยครับ น้ำเขาเจ็บนะครับ เจ็บแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวอีกทางหนึ่งเด้อบัดนี้ กลับทางครับเด้อ บางคนเพิ่นก็บ่กลับครับผมเห็นครับ ทางนี้คือกันครับ คัดให้มันตึงครับ องศาก็เฮาก็กาวเนาะครับ ตาม สายตาเฮาเนาะ บ่ให้มันตรงไหลครับถ้ามันตรงไหลมันก็ มันบ่กว่าครับมันบ่จากกว้างแน่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยเบิ้งครับ ขันคาง มันเป็นลักษณะโค้งๆที่มันนี่เข้าดีครับแต่ถ้ามันลงไปเลิกหลายมันก็ เฮ็ดให้ถือไม้แข็งมันหักครับมันหลุยมันถีบินนะครับ นี่ครับ ง่ายบ่ครับพี่น้อง แต่ว่า ไอ้ซุ้มฝนเกาะฝนหยังนี่ ผมร้องเมืองแล้วครับขันเลื่อยไม้เนื้อแข็งนี่ บ่ดีครับ แต่ว่าฝนยังรับยังไงเราผมดี รับให้เบิ้งเด้อครับว่าที่ว่าเขาว่าฝนเกาะนะครับ ฝนเกาะเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับ กันติดตามแล้วผมดีลงให้เบิ้งเลยครับ สำหรับเลื่อยไม้เนื้ออ่อนครับแต่ว่าไม้เนื้อแข็งเขาเฮ็ดจังซี่แหละครับ เอาง่ายๆว่าอย่าให้ตาใบมันมุดเข้าไปหลายครับ ความหมายนะครับคันตาใบมันมุดลงไปหลายนี่ มันสิบินครับ เพราะว่ามันบางครับ เนี่ยครับ ง่ายครับ แล้วแล้วครับพี่น้อง ลองมาทายเบิ้งองศาให้เพิ่นเบิ้งนะครับ สังเกตว่าโค้มด้านบนนี้เนาะครับเนาะ มันที่เฉียงนิดนึงครับ ประมาณคือผมมา88องศานี่แหละครับ อัน90มันคือตรงแล้วครับ คือว่ามันจะ ลองไปเฮ็ดเบิ้งครับ สังเกตว่ามันที่ ดูดดีก็ตอนมันตรงเลยครับเด้อ เดี๋ยวมีซอยเบิ้งครับ เดี๋ยวคอยเบิ้งคลิปตอนซอยนะครับเด้อ ครับ